สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่น Counter Side กันนะครับ วันนี้ก็จะมาพามาดูน้องคนนี้ครับ บุคคลคนนี้ครับ นานะฮาระ ชิฟุยุครับ แล้วก็มาดู skill แรกกันเลยครับ ตีธรรมดาครับ เป็นการตี damage วงกว้างครับ ไม่มีอะไรมาก เราก็มาดู skill passive ของนางกันเลยนะครับ ก็เป็นการโจมตีสองครั้งนะครับ พอหลังจากสองครั้งครั้งต่อไปการโจมตีครั้งต่อไปครับ ก็จะเป็นการลดเกราะศัตรูครับสิบเปอร์ครับ แล้วก็ ทำให้ศัตรูติด stun ครับ หนึ่งวิก็เป็น skill ที่ค่อนข้างโกงใช้ได้เลยนะครับเนี่ย แล้วก็มาดู skill รองกันนะครับ ซากุระหักโหน หักโค่น เออ นะ ก็เป็นการปาดหนองโพไปข้างหน้าครับ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็เมื่อเราอัพไปถึงเลเวลห้าแล้วครับ ก็จะทำให้ มีผล debuff อีกก็คือใบ้ห้าวิครับ คือปาดหนองโพไปก็จะ ติดใบ้อีกห้าวิครับ ก็คือไม่สามารถใช้ skill ได้ ก็ถือว่าธรรมดาอยู่นะครับ แล้วก็มาดู skill ultimate ครับ บุปผางามสะพรั่ง โอ้โห ชื่อท่าแม่งแลตะลึงมากครับ ก็เป็นการโจมตี เป็นการโจมตีสร้าง damage วงกว้างนะครับ แล้วก็ buff ตัวเองให้ ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นเวลา สิบห้า วิ ก็ถือว่าเป็น skill เขาไว้ combo กับ passive ครับ ถือว่าดีมากครับ แบบ spam ulti มานะ ก็จะแบบตีเร็ว ตีรัวๆ ก็จะติด stun รัวๆครับ ถือว่าเป็น บุคคลที่ค่อนข้างจับตามองมากครับ ก็ไม่เสียหลายครับที่จะปั้น ผมก็ปั้น จนแบบ skill ก็ตันหมดแล้วครับ หกดาวเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็วันนี้ก็มีเท่านี้แล้วครับผม